สวัสดีครับชาวราศีตุลผู้รักในความยุติธรรมและมีสุนทรียภาพในหัวใจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆสำหรับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม2568ครับ เดือนนี้เปรียบเสมือนเดือนแห่งการสร้างสมดุลครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณเลยทีเดียวครับ ตาชั่งในดวงชะตาของคุณกำลังสร้างสมดุลใหม่ด้านหนึ่งคือด้านแห่งโอกาสความเจริญก้าวหน้าและชื่อเสียงที่ส่องสว่างแต่อีกด้านหนึ่งก็คือภาระอันหนักอึ้งในเรื่องของการเงินและความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคองอย่างระมัดระวังครับ ภาพรวมของดวงชะตาเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสและอุปสรรคมาพร้อมกันครับ ในครึ่งเดือนแรกนี้ชาวตุลจะสัมผัสได้ถึงพลังงานสองขั้วที่ทำงานในดวงชะตาของคุณอย่างชัดเจนมากเลยครับ ในขั้วแห่งโอกาสดาวศุกร์เลข6นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวตนุลักษณ์ของชาวราศีตุลเนี่ยได้โคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดตำแหน่งหนึ่งนั่นก็คืออยู่ในภพที่9หรือภพสุภะซึ่งเป็นเรือนแห่งความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าการศึกษาและการเดินทางไกลนะครับการที่ดาวประจำตัวหรือตนุลักษณ์เนี่ยได้ไปอยู่ในเรือนแห่งความสำเร็จนั้นเป็นเสมือนการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆในการพัฒนาตนเองครับภพสุภะก็คือการศึกษาการพัฒนาตนเองนะครับการสร้างชื่อเสียงแล้วก็การได้รับการยอมรับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจากสังคมนะครับ ซึ่งดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งจุลจักรนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีดาวพฤหัสบดีก็คือเลข5นะครับและดาวพระเกตก็คือเลข9ร่วมอยู่ในราศีมิถุนนะครับภพสุภะของชาวราศีตุลตรีโกณถึงลัคนาครับก็ยิ่งจะเสริมให้คุณมีปัญญาแล้วก็มีลางสังหรณ์ที่เฉียบคมในการไขว่คว้าโอกาสเหล่านั้นครับ สำหรับขั้วแห่งอุปสรรคครับ ดาวอังคารนะครับเลข3ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน2เรือนก็คือดาวเจ้าเรือนกดุมภะคือเรือนการเงินนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือเรือนของคู่ครองของคุณครับได้โคจรเข้าไปสถิตอยู่ในภพที่12ซึ่งเรียกว่าภพวินาศนะครับหมายถึงความเสียหายนะครับหรือว่ารายจ่ายที่มองไม่เห็นหรือเป็นเรื่องที่เป็นความลับนะครับมองไม่เห็นนะแล้วก็ ปัญหาคือดาวอังคารเนี่ยเขาทำมุมปะทะซึ่งเป็นมุมเล็งนะครับกับดาวเสาร์เลข7นะครับที่อยู่ในภพที่6ก็คืออยู่ในราศีมีนครับภพอริของคุณด้วยนะครับซึ่งอริเนี่ยหมายถึงเรื่องของอุปสรรคนะครับหมายถึงเรื่องของหนี้สินแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะครับเป็นสัญญาณเตือนที่ดังแล้วก็ชัดเจนที่สุดเลยว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินและก็เรื่องความสัมพันธ์เป็นพิเศษครับ เรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณเรียกว่า red zone เลยนะครับเป็นเขตอันตรายที่ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับขอเตือนด้วยความปรารถนาดีว่าขอให้ใส่ใจเป็นอันดับแรกครับ เรื่องแรกที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือคุณอาจจะมีรายจ่ายนะครับการที่ดาวการเงินโคจรเข้าวินาศนั้นก็หมายถึง กระเป๋าเงินของคุณอาจจะมีช่องทางที่มันรั่วไหลออกไปนะครับคุณอาจจะมองไม่เห็นมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะเป็นเรื่องของค่าซ่อมบ้านซ่อมรถหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพที่คุณอาจจะไม่ได้แพลนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังหมายถึงเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องผลประโยชน์ด้วยนะครับเนื่องจากการเล็งการปะทะกันของดาวอังคารและเสาร์เนี่ยอาจจะทำให้เกิดข้อพิพาททางกฎหมายหรือความขัดแย้งกับญาติพี่น้องโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงกว่าปกตินะครับเพราะว่าเสาร์เนี่ยมาจากพันธุนะครับพันธุก็คือเรื่องในบ้านนะครับแล้วก็มาจากปุตตะด้วยนะครับปุตตะก็คือราศีกุมนะฮะ พันธุก็คือราศี มกรนะครับก็อาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องของลูกหลานบริวารด้วยนะครับ คำแนะนำทางการเงินนะครับในครึ่งเดือนแรกนี้อาจจะต้องพักเรื่องค่าใช้จ่ายที่ว่าถ้าคุณคิดจะจ่ายเงินก้อนใหญ่ไปหรือว่าไปทำอะไรที่ต้องเสียเงินโดยที่อาจจะมีความเสี่ยงนะครับการลงทุนที่มีความเสี่ยงทุกชนิดควรจะระวังควรจะหยุดพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะช่วยคุณได้จริงๆเนี่ยก็คือเงินสำรองครับควรถือเงินสำรองไว้กับตัวให้มากก่อนนะครับในช่วงนี้วางแผนการใช้เงินนะครับวางแผนการเงินอย่างรัดกุม เท่าที่จะทำได้นะครับ แม้ว่าดาวอังคารเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรหมายถึงเงินก้อนใหญ่ได้เช่นกันแต่มันก็อาจจะหมายถึงมาจากความขัดแย้งหรือการต่อสู้นะครับ มีเรื่องของคดีความหรือช่องทางต่างๆที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้มที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะครับรอให้อังคารย้ายมาทับลัคนาก่อนนะครับ ประมาณกลางเดือนกันยายนน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่านะ ต่อไปในเรื่องของการงานครับในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับจุดที่แบบส่งเสริมพลังงานที่ดีของชาวราศีตุลเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นแสงสว่างและความหวังในช่วงเวลานี้ได้เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันดาวแรกนะครับในภพการงานเนี่ยมีดาวอยู่2ดวงนะครับในครึ่งเดือนนี้นะครับก็คือดาวอาทิตย์และดาวพุธนะครับ ดาวแรกนะครับก็คือดาวอาทิตย์เลข1นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภหรือว่าดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับเป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ ตอนนี้เนี่ยดาวอาทิตย์เขาได้โคจรสถิตอยู่ในภพกลางฟ้านะครับเรียกว่าภพที่10หรือภพกัมมะเนี่ยนะครับก็คือเรือนการงานกัมมะของคุณโดยตรงนะครับแถมตรงนี้ดาวอาทิตย์มีพลังที่โดดเด่นอย่างยิ่งเลยนะครับได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรนะครับเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการลงแรงทำงานหนักของคุณในช่วงนี้จะมีคนมองเห็นและนำมาซึ่งความสำเร็จชื่อเสียงและการยอมรับอย่างแน่นอน คุณจะมี ลักษณะของความเป็นผู้นำนะครับตอนนี้เนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยจะได้รับบทบาทที่เรียกว่าเป็นผู้นำหรือว่าผู้บริหารในเรื่องของ ในที่ทำงานในงานที่คุณกำลังทำอยู่นะครับ ก็ขอแนะนำให้คุณมุ่งพลังงานทั้งหมดไปที่การทำงานได้เลยนะครับในช่วงนี้สร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดนะครับดาวอาทิตย์มอบพลังงานที่ดีให้คุณอยู่แล้วลาภกัมมะนะครับตรงนี้ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับซึ่งก็จะสามารถนำมาซึ่งเงินทองแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นเกราะป้องกันนะครับเป็นทางออกให้กับปัญหาด้านอื่นๆของคุณได้เลยนะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยตรงในภพการงานก็จะมีดาวพระพุธอยู่อีกดวงหนึ่งนะครับซึ่งดาวพุธอยู่กับอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่วิชาการคู่เอกสารนะครับแล้วก็เป็น ช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยที่ดาวพุธเนี่ยเขาอยู่ในราศีกรกฎตรงนี้อยู่ในเรือนการงานเรือนกลางฟ้าของคุณนะครับเรียกได้ว่าคอยส่งเสริมในเรื่องการงานให้คุณเป็นอย่างมาก ในเรื่องความรักครับช่วงนี้ต้องเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนครับแล้วก็เข้าใจกันเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคนมีคู่แล้วดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณก็คือดาวอังคารดวงเดียวกันกับดาวการเงินนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าเรือนวินาศนะครับก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความสัมพันธ์คนรักของคุณอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นนะครับหรืออาจจะมีเรื่องลับๆที่เขาไม่ได้บอกหรือกำลังเผชิญกับปัญหาที่เขาเองกำลังหนักอกหนักใจของตัวเองอยู่นะครับทำให้ดูห่างเหินไปนะหรืออาจจะเกิดจากความเครียดจากปัญหาภายนอกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณต้องให้ความ เรียกว่าให้ความเห็นใจเข้าใจเขานะครับถ้าเกิดว่าไปเรียกว่าไปพยายาม ไปหาเรื่องกันเนี่ยนะครับอาจจะเป็นชนวนให้เกิดการทะเลาะกันได้ง่ายนะครับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีที่สุดก็คือการให้กำลังใจอยู่นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรคุณก็คอย support ให้เขานะครับอดทนรอให้พายุลูกนี้ผ่านไปอย่าเพิ่งไปคาดคั้นหรือไปตัดสินใจในเรื่องสำคัญใดๆในช่วงนี้นะครับ ส่วนถ้าคุณยังโสดอยู่นะครับสำหรับคนโสดเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะครับ คนที่อาจจะเข้ามาในช่วงนี้มีแนวโน้มที่เป็นคนที่มีความซับซ้อนมีโลกส่วนตัวสูงหรืออาจจะมีเรื่องราวที่เขาไม่ได้เปิดเผยให้คุณทราบอยู่นะครับมีการปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งปัญหาให้คุณในอนาคตได้นะครับก็ควรจะใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ไปก่อนนะครับในช่วงนี้ ส่วนโอกาสนะครับ โอกาสในช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับซึ่งไม่ได้เป็นโชคลาภที่เกิดจากการเสี่ยงดวงครับแต่เป็นการเติบโตทางปัญญาและจิตวิญญาณนะครับซึ่งมาจากอิทธิพลของกลุ่มดาวศุภเคราะห์ในภพสุภะนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับอ่านหนังสือทำบุญพัฒนาตนเองนะครับหรือว่าอาจจะมีการวางแผนการเดินทางนะครับเพื่อเปิดโลกทัศน์ หรือว่าจะ ศึกษา skill ทักษะใหม่ๆนะครับยกระดับจิตใจและก็สติปัญญานะช่วงนี้เป็นการสร้างแต้มบุญแล้วก็สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเพื่อรองรับความสำเร็จที่จะเข้ามาในอนาคตครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลก็จะต้องเล่นบทที่เรียกว่า balance ชีวิตให้ดีนะครับสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ต้องใช้ความอดทนแล้วก็สติปัญญาในการประคับประคองนะครับทั้งเรื่องการเงินและความรักความสัมพันธ์ครับใช้พลังทั้งหมดทุ่มเทให้กับเรื่องการงานและก็การพัฒนาตนเองไปก่อนนะครับแล้วคุณจะสามารถพลิกฟื้นโชคชะตาให้กลับมาเข้าข้างคุณได้อย่างแน่นอนครับ และแน่นอนครับขอปิดท้ายด้วยคำคมที่น่าสนใจนะครับวันนี้เอามาฝากจากเลโอนาร์โด ดาวินชีครับท่านกล่าวไว้ว่า เขาเองได้สังเกตมานานแล้วว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้นไม่ค่อยนั่งรอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเองแต่พวกเขาจะออกไปแล้วก็สร้างสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นมาด้วยมือของเขาเองครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับโหรชัดๆโหราศาสตร์7หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ